ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมก็ไม่ดีกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาทำอะไรครับผมวันนี้มาพรีวิว addon Twilight Forest กันนะครับผมอ่าสำหรับ addon นี้อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมอ่าสามารถเข้าไปโหลดกันได้นะครับลิงก์เครดิตคนสร้างผมก็ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ อ่าสำหรับ addon นี้เป็น mod ที่เคยเป็น mod ของในคอมมาก่อนนะผมและเขาก็ได้ทำการนำมาสร้างเป็น addon เพื่อให้ชาว Bedrock Edition ได้เล่นกันนะครับ อ่าโอเคครับผมเราจะไม่พูดมากกันแล้วนะครับผมอ่าทำการไปสร้างประตูที่จะไปโลกของ Twilight Forest กันนะครับผม อย่างแรกให้เราขุดไปบล็อกเป็นสองคูณสองนะผมขุดไปเลยครับผมสองคูณสองนี่ให้มันเป็นแบบนี้นะผมอ่าสองคูณสองจากนั้นให้เราเตรียมดอกไม้หรือดอกดอกป๊อปปี้นะผมแนะนำไม่รู้มันใช้ได้ทุกดอกนะครับผมอ่าใช้สามารถใช้ดอกอะไรก็ได้ใน Overworld นะครับผมอ่า อ่าครับผมสิ่งที่เราต้องมีนะผมที่การที่จะไป Twilight Twilight Forest ก็คือ Water Bucket นะครับผม Poppy หรือดอกไม้อะไรก็ได้ใน Overworld แล้วก็ Diamond นะครับผม อ่าแล้วก็ให้เราทำการปักดอกไม้นะผมปักดอกไม้ไว้รอบๆของบ่อที่เราขุดไว้สองคูณสองในรูปร่างลักษณะแบบนี้กันเลยนะครับผมปลูกปลูกปักดอกไม้ไปตามผมเลยนะครับผมหลังจากนั้นให้เราใส่น้ำเข้าไปให้เป็นน้ำ Infinity นะครับผม และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการโยน diamond ลงไปผมแบบนี้นะผมก็จะมันก็ทำการวาร์ปเราเข้าไปใน Twilight Forest นะครับผม เอาโอเคนะผมพอเข้ามาใน Twilight Forest มันก็จะทำการส่งเราลงมาตรงพื้นเป็นแบบนี้นะครับผมอ่า สำหรับ add-on นี้แนะนำให้เป็นมือถือสเปคแรงๆนะผมสเปคขนาดมือถือผมสเปคกลางๆมันยังกระตุกเลยนะครับผมนับภาษาอะไรกับสเปคต่ำนะครับผม เพราะฉะนั้นให้ใช้มือถือแรงๆนะเออเพราะว่ามันจะได้ลื่นนะผมแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าท่านผู้ชมเดินไปไกลเนี่ยมันจะทำการ generate map ขึ้นมา อีกนะผมทำให้มือถือของท่านผู้ชมเนี่ย lag ไปด้วยนะครับผมอ่า อ่าสำหรับ monster ตัวที่หนึ่งใน Twilight Forest ก็คือแกะนะครับผมอ่าซึ่งผมอ่านชื่อไม่ค่อยได้นะผมต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตกภาษาอังกฤษนะมันก็ได้อยู่แหละ ต่อไปที่สองคือ Snow Queen นะผมอ่าหรือราชินีน้ำแข็งนั่นเองนะผมอ่าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะแต่ละตัวก็จะมี skill เหมือนใน พี ซี เลยครับผม สำหรับ monster แต่ละตัวผมจะไม่ขอรีวิวทั้งหมดนะผมว่ามันกระตุกมากนะผมให้ท่านผู้ชมไป spawn ออกมาดูกันเองนะผมอ่า อ่าต่อไปเราก็มาอยู่ทางด้านของหมวดหมู่อาวุธนะผมอาวุธแรกก็คือ bow นะหรือว่าธนูนะผมธนูแรกก็คือ Ender Bow นะผม หรือว่าธนูนะผม อ่าไปดูอาวุธต่อไปกันเลยนะครับ ถัดมานะผมนั่นก็คือ Ice Bow นะครับผมหรือว่าธนูน้ำแข็งนั่นเองนะครับผมธนูน้ำแข็งนี้ก็ไม่มีความสามารถพิเศษอย่างอื่นนอกจากยิงน้ำแข็งเฉยๆนะครับผม ทีแรกผมก็คิดว่ายิงแล้วจะติดน้ำแข็งซะอีกแต่ไม่ใช่นะครับไปดูอันต่อไปเลยนะครับผม อ่าโอเคครับผมเรามาดูทางด้านของคาถากันนะครับผมคาถาแรกก็คือคาถา Regeneration ระดับสามนะครับผมเป็นคาถาที่ดีมากนะผมถึงแม้จะรีแค่แป๊บเดียวแต่ระดับสามมันก็แป๊บเดียวเลือดเต็มหลอดนะครับผมอ่า อ่าส่วนคาถานี้ผมเป็นคาถาที่เราจะได้ buff ในการป้องกันมานะผม ระดับ V หรือระดับห้ากันเลยนะครับผมเป็นป้องกันระดับห้าเลยนะเออ และอีกอันหนึ่งก็คือคาถาบอลนะครับผมหรือว่า Fireball นั่นเองครับผมเป็นคาถาที่สามารถปล่อยลูกบอลเพลิงได้แบบ Unlimited นะผมไม่มีจำกัดนะแต่ถ้าใน Survival ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีวันพังหรือเปล่านะผม นะครับผมมาด้านของคาถาตัวสุดท้ายนั่นคือคาถาซอมบี้นะผมคาถานี้คุณสมบัติพิเศษคือจะสามารถเรียก ลูกสมุนซอมบี้มาเพื่อโจมตีศัตรูได้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเป็นไงกันบ้างผมกับ addon แบบนี้นะผมชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมอ่าสำหรับคลิปหน้าก็ผมก็จะมาแจก addon นะผมหรือว่าจะลงไอ อินฟักก็ไม่รู้นะผมไป